สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเคล็ดลับสุขภาพจะมาพูดคุยในหัวข้อ เครื่องดื่มลดความดันโลหิตสูง ความดันสูงกินอะไรหาย แนะนำอาหารง่ายๆ อย่างเครื่องดื่ม หก ตัวนี้เลย เรียกได้ว่ามีส่วนช่วยลด ป้องกัน และควบคุมค่าความดันโลหิตสูงได้ดี ทั้งค่าความดันช่วงบน หรือความดันซิสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัว และค่าความดันช่วงล่าง หรือความดันไดแอสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจคลายตัวนั่นเอง นอกจากนั้นยังดีต่อสุขภาพหัวใจอีกด้วยละ หนึ่ง นมขาดมันเนย นมไม่มีไขมันหรือนมไขมันต่ำ มีส่วนช่วยลด ป้องกัน และควบคุมความดันโลหิตสูงได้ รวมถึงในนมยังมีฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ที่ส่งผลดีต่อความดันโลหิต อีกทั้งนมไขมันต่ำยังมีแคลเซียมที่สูงกว่าด้วย ซึ่งแคลเซียมก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนมเหล่านี้ต้องเป็นนมที่ไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ เพราะถ้าหากมีน้ำตาลก็จะยิ่งส่งผลให้ความดันโลหิตสูงได้ค่ะ สอง น้ำทับทิม น้ำทับทิมอุดมไปด้วยวิตามินซีและโฟเลตที่มีส่วนช่วยต้านอาการอักเสบ รวมถึงยังช่วยลดค่าความดันโลหิตได้ทั้งสองค่า คือความดันช่วงบนหรือความดันซิสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัว และความดันช่วงล่าง หรือความดันไดแอสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจคลายตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นน้ำทับทิมยังมีโพแทสเซียมที่ดีต่อสุขภาพหัวใจอีกด้วยค่ะ สาม น้ำบีทรูท น้ำบีทรูทก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากบีทรูทมีไนเตรตที่มาช่วยผ่อนคลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบ เพิ่มการไหลเวียนเลือด และลดความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะบีทรูทสด ที่เรียกได้ว่าดื่มแล้วจะส่งผลดีต่อความดันโลหิตมากกว่าบีทรูทสุกนะคะ นอกจากนั้นบีทรูทยังมีโพแทสเซียมและโฟเลตที่มีส่วนช่วยควบคุมความดันโลหิตอีกด้วยค่ะ สี่ น้ำลูกพรุน หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกันว่าน้ำลูกพรุนมีส่วนช่วยบรรเทาอาการท้องผูกได้ดี แต่นอกไปจากอาการท้องผูกแล้ว น้ำลูกพรุนก็ยังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้อีกด้วยนะคะ โดยเฉพาะความดันช่วงบนหรือความดันซิสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัวนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นน้ำลูกพรุนก็ยังมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือไขมันเลวลงได้ รวมถึงยังมีส่วนช่วยปกป้องหัวใจได้อีกด้วยค่ะ ห้า น้ำเบอร์รี่ น้ำเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ เชอร์รี่ หรือแครนเบอรี่ ก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงได้ดีค่ะ โดยเฉพาะความดันช่วงบนหรือความดันซิสโตลี หรือแรงดันเลือดในขณะที่หัวใจบีบตัว อีกทั้งเบอร์รี่ยังมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ แถมยังดีต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วยค่ะ หก ชาดอกชบา ชาก็มีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูงเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะชาดอกชบา เนื่องจากชาดอกชบาอุดมไปด้วยแอนโทไซยานิน ที่มีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระ และลดอาการหลอดเลือดตีบ รวมถึงชาดอกชบายังมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตสูง และป้องกันภาวะหัวใจล้มเหลวได้อีกด้วยค่ะ